สวัสดีครับ สวัสดีตอนบ่ายครับผม บ่าวบึงโขงหลง แก้ง่วงพี่น้อง นอนเว็น นอนเว็นตื่นขึ้นมาก็หาแนวแก้ง่วงก่อน ได้เมนูบักม่วงป่า อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา บ่ได้ซื้อมา แม่นเอา นี่บักม่วงป่าพี่น้อง พอดี พอดีคำ พอดีคำ มาครับ แซ่บๆ นำกัน เมนูแก้ง่วง นี่แจ่วกันนะ แบบอลังการ แก้ง่วงครับผม บักม่วงป่าเนี่ยเขาจะฮ้องบักม่วงโดน ภาษาญ้อฮ้องบักม่วงโดน แจ่วพริกผง ใส่กระเทียมหอมๆ คือเก่า แซ่บๆ ครับผม ก็บ่ส้มปานใดพี่น้อง พอดีกิน ยังหน่วยน้อยอยู่ สุดยอด มาเด้อ มาเด้อ ปาดดีๆ แล้วก็แช่น้ำพี่น้อง แช่น้ำไว้เพราะว่ายางเพิ่นหลาย บักม่วงนี่ มันสิออกมีกลิ่นขิว แช่น้ำไว้โดนๆ แล้วก็พอแช่น้ำแข็งมันยังกรอบ ใส่น้ำแข็ง เข้าท่า เข้าท่า
Yes, yes.
<laughs> มากินบรรยากาศมื้อนี้ มาปลูกบักโมคือเก่า ขึ้นน้ำบักโม ข้างหลังนี่เป็นสวนยางนี่ ต้นมะม่วงสวนยาง แต่ใบเพิ่นร่น มันบ่ค่อยมีแดด บ่ค่อยมีฮ่ม มันยังมีแต่แดด ช่วงผลิใบครับ ช่วงนี้ต้นยางพารา มา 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 มากินนำกัน หาหมู่กินส้มพี่น้องเอ้ย บ่มีไผกินนำ มาแซ่บๆ ด้วยกันครับ กับบ่าวบึงโขงหลง
ลูกแม่ ลูกแม่ พุ่นล่ะ บ่าวบึงโขงหลงบาย
มา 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 หลายคนต้องแซ่บ ลมดีๆ พี่น้อง ทุ่งนา โต้ลม เย็นคัก เย็นจ้อยจ้อยจ้อย โอ้ บ่คืออยู่ในบ้าน ฮ้อน บักม่วงป่าน่ะหากินยากละ ต้นมันเขาเจ้าปั๊มบักไปเผาถ่าน ช่วงหลายท้องหลายละ คุยกับแจ่วปลาแดกพี่น้อง โอ้ นัวขนาด <coughs> ใส่กระเทียมแน่ หอมๆ นำ สุดยอดความอร่อย สิกินก็ต้องแกะเม็ดออกข้างในออกพร้อมพี่น้อง มันฝาด นี่ อื้อหือ